นัดรับเหรียญสเปนหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ปั๊ม ปตท. แถวบ้านอาจารย์วันนอ อำเภอเมือง จังหวัดยะลานะครับ สลามสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญสเปนหนึ่งเหรียญนะครับ ที่ปั๊ม ปตท. แถวบ้านอาจารย์วันนอ อำเภอเมือง จังหวัดยะลานะครับ ซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นเขาเรียกว่าคาร์ลอส 4 นะครับ ถึงแม้ว่าอายุ 200 กว่าปีนะครับ แต่ว่าราคาไม่แพงเท่ากับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ ซึ่งเหรียญเทรดดอลลาร์นี่รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เนี่ยรับซื้ออยู่แค่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทเองนะครับ ซึ่งพวกเนื้อเงินเนี่ยผมฝากตลอดเลยนะครับ ว่าเหรียญเนี่ยได้มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยนะครับ อย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ แล้วก็ขายร้านผมก็ฝากตลอดเช่นเดียวกันว่า ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆ กันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญสเปนนะครับ ชื่อว่าเหรียญคาร์ลอส 4 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยผมรับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยถึงแม้ว่าอายุ 200 กว่าปีนะครับ ดูปีครับ 1800 แต่ราคาจะไม่แพงเท่ากับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ เพราะว่าเหรียญเทรดดอลลาร์ถึงแม้อายุแค่ 100 กว่าปีนิดๆ เองครับ เหรียญดอลลาร์นี่ประมาณ 1900 อันนี้ 1800 ต่างกัน 100 ปี ต่างกัน 2 เท่าเลยครับ แต่ราคาไม่แพงเท่าดอลลาร์ เหรียญดอลลาร์ 3,000 ถึง 5,000 ทำไมราคาต่างกันครับ ก็คือว่าเหรียญเนี่ยเขาไม่ได้ดูที่ปีครับ เขาดูที่ความนิยมหรือว่าอันไหนที่เขาเล่นกันนะครับ เพราะว่าเหรียญเทรดดอลลาร์เนี่ยเขาเล่นกันอยู่ฮะ และราคาก็เลยแพงกว่านะครับ ถ้าเปรียบเทียบเหรียญเทรดดอลลาร์เอาง่ายๆ ก็เหมือนกับยี่ห้อลีวายนั่นเองนะครับ ราคาก็เลยแพง ส่วนรุ่นอื่นอย่างเช่นเหรียญคาร์ลอส 4 แบบนี้นี่ก็เหมือนกับว่ายี่ห้อเรงเลอร์หรือว่ายี่ห้อลีอะไรแบบนี้ ราคาก็เลยถูกกว่านะครับ แล้วก็ พวกเนื้อเงินเนี่ยผมฝากตลอดเลยนะครับว่าเหรียญเนี่ยได้มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยนะครับอย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปเช็ดนะครับแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยอาจจะมีตำหนิอยู่ นิดหน่อยตรงนี้จะมีเส้นๆแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยจะมีรอยอยู่นะครับรอยนี้ได้มาจากเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเช็ดนะครับถึงแม้ว่าเช็ดนานแล้วนะครับหรือว่าผ่านใช้งานนั่นเองเขาก็อาจจะไม่ได้เช็ดนะครับแต่ว่าผ่านใช้งานไงมันก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับก็ปกติธรรมดานะครับ แล้วก็มาขายร้านผมเนี่ยขายฟรีครับอย่างเช่นท่านนี้เนี่ยนัดเจอกันเลยครับที่ปตท.ยะลานะครับก็สามารถมาเจอตัวจริงได้เลยหรือว่าจะส่งของมาได้นะครับก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีค่าใบรับรองใบประกันสินค้าหรือว่าใบเซอร์ก็ไม่ต้องจ่ายนะครับ ขายแล้วต้องได้เงินไม่ใช่ว่าขายแล้วต้องเสียเงินให้เขานะครับเราไม่จัดชีพด้วยนะครับตอนนี้ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200 กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะวาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ